จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีน พิจิกนะแล้วก็ลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ก็ครบ12ราศีนะเด่นเด่นเป็น The Sun อย่างเดียวเลยนะคือวันอาทิตย์นะนอกนั้นก็คือครบ12ราศีนะ1เหรียญนะคะจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะการงานการเงินใหม่ๆนะหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่นะก็ แต่ว่ามีอุปสรรคมีปัญหานิดหนึ่งนะเก้าไม้ก็เรียกว่า มีเงื่อนไขหรือบางสิ่งบางอย่างได้เป็นคน introvert ได้นะก็คือโลกส่วนตัวสูงแต่ว่าก็มีครอบครัวได้นะก็ มีความสุขสมหวังได้นะได้เริ่มอะไรใหม่ๆถ้าถามว่าดวงของ คุณนะคะจะมีคู่ไหมนะคะก็ ถ้าจากที่ดูนะคะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นนะคะได้เริ่มคบเริ่มจีบแล้วมีความมั่นคงนะแต่ว่าคุณอาจจะติดเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงหรือว่ามีเงื่อนไขมีอะไรที่ต้องปรับตัวเยอะนะอาจจะ เป็นคนที่มีอีโก้ได้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นเก้าไม้นะคะแล้วก็10ถ้วยนะคะมีความเป็นครอบครัวแล้วก็จะมีความสุขนะคะสำหรับคนนี้นะคะแต่ว่าติดที่ตัวคุณเนี่ยค่ะอาจจะมีบางอย่างที่ยึดติดอยู่แล้วก็ไม่ชอบหรือว่าอาจจะยัง มีเงื่อนไขบางอย่างนะในใจมีการบล็อกปิดกั้น บล็อกใจนะก็คืออาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกับคู่ของคุณนะแต่ว่า ไปกันได้อยู่นะแล้วก็เป็นคนไกลต่างแดนนะคะสองไม้นะคะเป็นคนที่ห่างกันนะเส้นขนานไปเลยนะก็มีนะบางคนก็คือ อาจจะรอคอยคนไกลก็ได้นะแล้วก็ Queen of Wands นะเป็นคนที่มีเสน่ห์เจ้าชู้สวยเลยนะแล้วก็เก่งด้วยนะก็มีคนเข้าหาเยอะนะอาจจะ คุณอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยแคร์ใครนะไม่แคร์ผู้ชายหรือว่าไม่แคร์ผู้หญิงนะก็เลยดูเหมือนออกแนวติดเจ้าชู้นิดหนึ่งนะ แล้วก็10เหรียญนะการเงินการงานมั่นคงอยู่นะแล้วก็ปลายทางจะได้ มีครอบครัวอยู่เหมือนกันนะคะทั้ง10ถ้วย10เหรียญนี่ถือว่าเป็นไพ่ดีนะแต่ว่า ก่อนที่จะสมหวังนะคะ มันมี The Sun มาแล้วก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้ ลูกสาวหรือว่าสมหวังได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะแต่ว่า คุณอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งนะคะขัดแย้งกับคู่ของคุณหรือว่าคนที่เขาจะเข้ามานะคะมี3ดาบด้วยนะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ third party รักสามเศร้ามาอีกแล้วนะก็คือถ้า3มาบวก5จะได้8ดาบนะมีความอึดอัดได้8ดาบเหมือนอย่างนี้ค่ะ ยังกลับไม่ได้ไปไม่ถึงหรือว่าเจอปัญหาเจอตอก็ได้นะหรือ3มาลบ5นะคะเหลือ2ดาบนะจะเกิดความลังเลสับสนนะก่อนที่จะสมหวังนี้นะคะก็อนาคตเรียกว่าคนใหม่ที่จะเจอนะมีเกณฑ์ อาจจะเป็นคนแดนอาทิตย์อุทัยเป็นต่างชาติอยู่แล้วนะเพราะว่าสองไม้นะห่างไกลเป็นคนญี่ปุ่นก็ได้นะหรือไม่ก็อันนี้นะคือเขาอาจจะ มีความ hurt เจ็บปวดเป็นคน hurt นะคะจบจากใครคนใดคนหนึ่งมาก่อนแล้วเขาก็เคยมีปากเสียงทะเลาะแล้วก็เคยยอมแพ้กับความสัมพันธ์หนึ่งมาแล้วเขามาเจอคุณก็ได้นะคะถ้าคุณไปเยียวยาเขาได้คุณก็จะได้ลงเอยแบบนี้นะคะส่วนนี้นะคะก็ ถ้าเป็นคนเดิมๆคนเก่านะมีสี่ถ้วยนะก็เขายังมีความหวงแหนคุณอยู่นะแล้วก็ยังอึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะมีการบล็อกปิดกั้นนะอาจจะเข้ามาตอแยมาตื้อมามอบถ้วยมาจีบนะแต่คุณไม่สนใจแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณ อยากได้คนใหม่ก็ไม่ต้องสนใจคนเก่านะก็รวมๆเป็น ประมาณนี้นะก็เรียกว่าจะเจอคนใหม่อยู่นะแต่ว่าเขาเป็นคนที่เคยเจ็บปวดแล้วก็ มีกำแพงสูงก็ได้นะเพราะว่าเขาเคยเจอคนทำให้รู้สึกเสียใจมานะก็เลยก่อนจะมาเจอคนอาจจะกำแพงตั้งสูงนะมาตรฐานเกณฑ์เยอะนะเพราะว่าคนถ้าเจอไม่ดีเขาก็จะเริ่มไม่ค่อย ง่ายแล้วนะก็จะปล่อยใจยากนะจะมีการปิดกั้นอะไรอย่างนี้นะก็โลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างนี้ได้นะก็คือเคยเจ็บอะค่ะกลัวเจ็บอีกครั้งก็เลยไม่ค่อยอยากจะ รับ ใครเข้ามาง่ายๆนะส่วนนี้ก็อย่างที่บอกก็คือคนเก่าค่ะถ้าเขาเข้ามา วุ่นวายถ้าคุณไม่ต้องการคุณก็เฉยๆไปนะแต่ว่าเขายังมีความกอดเก็บหวงคุณไว้อยู่นะสี่เหรียญนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ